ท่าน้ำน้ายิ้มสวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สี่ กรกฎาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาส่งงานของลูกค้าเหมาวันกันนะคะ ลูกค้าเป็นทีมงานของคุณซะนะคะ มาตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะ เดี๋ยวเรามาดูปลาที่ลูกค้าตกได้กันค่ะ อันนี้สถานการณ์หน้าท่าตอนหกโมงเย็นนะคะ ชึบ โอ้ได้ตัวใหญ่เลยนะคะเนี่ย ตะโกกใหญ่ค่ะ ยาว ยาวเกินกระชังเลยนะคะ เป็นตะโกกนะคะ ลูกค้าบอกว่า ว้าว เต็มเลยเปียก <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกุ้งกันนะคะ กุ้งลูกค้าตกได้มาตอนกลางวันตัวใหญ่มากนี่นะคะ
ใช่ตัวใหญ่มาก
เดี๋ยวบางส่วนลูกค้ากลับแช่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน กุ้งที่ลูกค้าตกได้ทั้งหมด มาตกปลาได้กุ้งเพียบเลย
มาตกได้ตกกุ้ง
<laughs> ตกกุ้งด้วยนี่เยอะมากเลยนะคะ โอ้โห อุ้ยน่าจะเยอะสุดในบรรดาที่เคยมาเลยเนี่ย
ครับได้เยอะอยู่
ได้เยอะเลยอ่ะ
นี่
อันนี้หน้าท่าทั้งนั้นเลยเหรอคะ
หน้าท่าหมดเลย
หน้าท่าหมดเลยนะคะ นี่กุ้งตัวสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ตัวใหญ่มาก
นะโอ้โห นี่ เยอะเลยนะคะ
อืม
อันนี้เหมือนมาตกกุ้งมากกว่าตกปลา <laughs> ได้กุ้งเยอะเลย
ใช่
เนี่ยค่ะ
บานเลย
เพียบเลย